คำเตือน กรุณาลดเสียงหูฟังขณะรับชม เตือนแล้วนะ
แล้วกัน ดังกรีดดังจนไม้ตัดอ่ะ
เสื้อ แล้วก็เป็ดไปตรงข้ามแพนด้าก็สลับหมูกับเพนกวิน อ่า ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เชี่ยประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวนะ พี่ PiNG พี่ PiNG
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
ตุ๊กตานะเธอ เธอเราขอนะ
ไม่โยน
ตุ๊กตาแม่งน่ากลัวชิบหาย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูไงอะ
โอ้แล้วโคตรโอ้โหแล้วโคตรแบบสุดยอดอ่ะโหเด็กอ่ะแม่งแบบตุ๊กตาเด็กอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห
นะเดี๋ยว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 นะ
โคตรเจ๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปก่อนเลย คุณเอาก่อนเลย คุณ PiNG ไม่ไหวหรอ
นี่มันเดินไปทางไหน
เชิญคุณเลย
ไปเจอผีแล้วขับวะ
ผมให้คุณ ผมให้คุณก่อนเลยคุณ PiNG รอก่อนแล้วกัน
ไม่
มันต้องเป็นเด็กด้วยวะไม่เข้าใจ
เกมนี้คืออะไร
เฮ้ยกูต้องทำอะไรอ่ะ ต้องหาตุ๊กตาสิบตัวแต่ว่าเอาไปไหนอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะเสียงอะไรเสียงอะไรไม่ใช่แล้วไม่ใช่เสียงผู้หญิงแล้วอย่างเงี้ย
อ้าวเรียกว่า
เสียง
หลายคนหรอ
เสียงเสียงบอกว่าสวัสดีครับ
เสียงอะไรไม่รู้
โอ้ละกรีดโคตรดังไง ดังกรีดดังจนไม้ตัดอ่ะ
ข่าวไง
ไง
เสื้อ
ร้องโคตรดังไง
เหมือนไอ้นี่เลยอะไรวะตาลุงข้างบ้านอ่ะ
ตะเปียนะ
กูกระทะฟาดมันไปได้ นะลุงลุง ลุงใจเย็นลุงใจเย็นลุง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  เฮ้ย
พี่โดนพี่โดนกินตับเหรอฮะหึ
ไอ้ฉันเอ้ยเราต้องไปชั้นล่างเว้ย
ปิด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  มันพังมันพังมันตกมันจะตาย ตีนขอร้องตีนตีนกูจะตายแล้วตีนกูจะโดนมันแดกตีนกูจะโดนมันแดกตีนกูจะโดนมันแดก
เอ้ยตะเอาตุก
กูโดนมันแดก
ตุ๊กตาอยู่ที่กูไว้ตอนนั้นตัวหนึ่งอะ
วิ่งหนีเอาตัวรอด
เจ็ดผมว่าผมโดนเล่นแล้วว่ะจริงเนี่ยออกไปเจอแน่ไม่น่าตกใจหรอกเอา
ทางบ้านกูทางวันเวไง
ไป
อีเป็นกูตัวจาน
ใครเป็นเหี้ย